เออเออ เคว่ะ
ไอ้ยา โอ้ เบอร์8โหดจริงเลยอ่ะ
เต็มที่นะ
โอ้23เลย
โอ้
สวัสดีครับ
เต็มที่ จะได้แรงมาเร็วๆ
ไปช่วยกันเล่นหน่อย
ไม่จ่าย
นู่นเลย
เป็นไรเอาไหม
ไม่ต้องเร่งเนี่ย เซตบอลเยอะๆเซตบอลเยอะๆโบอสเซตบอลเยอะๆ
รอ ป้องกันดีๆหน่อยป้องกันดี
เล่นต่อเนื่องวันนั้นไปชวนมันเลยไม่มั่นใจไงข้างใน
เมื่อกี้มันค้างตัววางเลยปกติมันจะลอยตัววาง
นะปกติมันจะไม่ลงแล้วมันจะ
ปกติมันจะไม่ใช่ท่านี้
ๆไม่ต้องเร็วไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร็วไม่ต้องเร่ง
ก๊อกเหลือ8 7 6 5
รอ
จริงๆมิวกับโอ๋ไม่อยาก
อย่าปล่อยอย่าปล่อย อย่าปล่อยมาก
คงไม่ใช่อย่าง
พี่ผมฟังดิจะไปฉี่แป๊บ
อาทิตย์ที่แล้วเหมือนเขาแป้นบ้านเลยนะเขายิง
เช็ดบอลเยอะๆระวังด้วย ได้อยู่ได้อยู่
หมายเลข15 Warrior ค่ะมี2คนค่ะ
อ๋อใช่ใช่
23
ไซบอลไม่ใช่2บอล
เบอร์6
ดูตัวดูตัวดูตัว
อุ้ย มองคนดิมองคนด้วยมองคน นิ่มแซมบ้า
ไม่เป็นไรเป๊กสวยแล้วสวย
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ดูตัวเยอะๆเล่น
ช็อตคล็อกเหลือ 14 วิครับผม
เราไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง เวลามีเพียบ
โอ้แซมบ้าให้ได้
ดูตัวดูตัว
ให้ โอ้ฝากดิโอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยูฮู ยังไม่ได้จริงด้วยต้องโดดสูง
ต้องเร่งทุกจังหวะต้องเร่งทุกจังหวะ
มีคนจ่าย
ช็อตคล็อกเหลือ 21 วินาที นี่เหลือเวลาอีก5 นาที 30 วิครับ
เรียบุกมาแล้วได้แต้มนี่แม่ง
เฮ้ย นี่ยังไม่ได้อัดแล้วเนี่ย หรืออัดแล้ว อ๋ออัดมันขึ้นอย่างนี้เหรอ
หลังหลังดูหลังด้วยหันหลัง โอ้สวยโอ้ ป้องกันดีๆ ดูตัวดูตัว
ช็อตคล็อกเหลือ 9 8 7
ผมไม่ได้เล่นอย่างนี้ตลอด เออ
เออเอาละ
ยิงเป๊กมันก็แม่นนะแต่เวลามันแข่งมันลง
มันเย็นๆถ้ามันนิ่งๆเนาะโอ้โห
โอ้โหเหี้ยสั่น
ไม่เกรงใจพี่ไก่เลยอะ
ตอนนี้เหลือเวลาอีก4 นาที 7 วิครับ
ไปขอได้ เอาไปเลย
ง่ายๆดิขยับดิขยับดิโอ้กับมิวอ่ะโอ้กับมิวอย่าห่างกันเยอะ
ล็อกเหลือ
โอ้
9 8
ไม่เป็นไรโบ๊ท
เปลี่ยนเหนื่อยเหนื่อยขอเปลี่ยนตัว โอ้ก็หมดแทมบ้าก็หมด
พี่คมครับ
เขาลงแข่งเป็นบ้า
ไม่ให้จีลงไปเหรอ่ะ
เกมแบบนี้ทีมไม่ได้บอลแน่
ไป
เออ เอาพี่หนึ่ง
โอ้โหใจเย็นแป๊บนึงโอเล่นก่อนโอเล่นก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเร่งมากเดี๋ยวเร่งเหนื่อยเดี๋ยวประคองยิบปวดท้อง ไปเลยโอ้เล่นกับมิวสองคนน่ะอย่าไปเล่นคนเดียวเล่นคนเดียวก็เหนื่อย ง่ายง่ายง่าย
ช็อตคล็อกเหลือ9 8 7
ใครไปเปลี่ยนมาก็ดี เบรกไว้จ็อบ ไม่ต้องถอย คนที่เหลือลงเร็ว
ตอนนี้เหลือเวลาอีก 2 นาที 40 วิ
ไง เดี๋ยวลงใหม่ๆนะไอ้นี่ไว้
ล็อกเหลือ 14 วิครับ
quarter สองค่อยลง เป๊กขอบอลดิเป๊ก เป๊กขอบอล
บาสตามใจตัวเอง
เซนเตอร์ไม่มีอะไรแค่ เนี่ยข้างหน้าบล็อกผิด
ช็อตคล็อกเหลือ 9 8
จะไปฟาวเพื่อ ไม่ลงไม่ลงฟาวก่อน
ล็อกเหลือ 14 วิครับพอทีมครับ เหลือเวลาอีก1 นาที 20 วิครับ
ไก่ลงกับพี่เปล่า quarter สองอะ
ใช่
เดี๋ยวพี่ไปไทยเป็ก
เหลือเวลาอีก1 นาทีครับ
ใช้เวลาให้คุ้มใช้เวลาให้คุ้ม
45 วินาที
ทำไมเดินละโบ๊ทเอ้ย
อะไรวะ <laughs> ลูกนี้แม่งไม่เห็นจะหน้าได้ลงเลย
40 วิ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เดี๋ยวหมดแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวพักแล้ว
เอ้ยหมดแล้ว ให้ดีง่ายๆดีให้ง่ายๆง่ายๆ
เซตบอลเยอะๆหน่อยครับ
ช็อตท็อปมันมีเยอะแยะเนี่ย
คอกเหลือ8เหลืออีก20 วินาทีครับ
โอ้ลงมา
หมดแล้วสุดท้ายแล้วครับ15 วินาที
มิวแทนก่อนมิว โอ้บีบในหน่อยโอ้
10 วิ 9
โอ้
8 7 6 5
ช้าไปนะเร็วไปนะเมื่อกี้เล่น
4 3 2 1หมดเวลาครับ
ไอ้เหี้ย บีเตอร์เลยเหี้ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆทำหน้าที่ของตัวเองดีแล้ว
แล้วกดปิดอันไหนวะ